โย่สวัสดีครับผมครับผมตอนนี้คุณอยู่ในเอ้ยเดี๋ยวหนึ่งตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Gaming Channel นะครับก็ตอนนี้อยู่กับผม Dream Gaming Channel แล้วก็ใครอีก
หัวโก้แคสเกม
มึงก็บอกชื่อมึงสิ Channel มึงไม่มีแล้วก็ใคร
โดมครับโดมโดม
เทนครับ
เทนครับไอเชียเทน
โอ้ไก่
อันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เอาชีวิตรอดกันนะครับผมก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวทำให้แม่งเป็นเหมือนเดิมไงวะเดี๋ยวจุ๊บ option เพนะฮะขั้นแรกนะเราก็จะ
หาตัดไม้
ไปตัดไม้กันก่อนไปแยกย้ายกันตัดไม้ดู
นี่อยู่ตรงหน้าเราเลย
โอเค
ขอแค่ไม้เดียวพอ
ตัดจุ๊บจุ๊บตัดตัดไม้อย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งทำอะไรนะตัดไม้ก่อน ไม่ใช่มึงอย่า
เอ้ยขอโทษไม่ใช่หนูขอโทษ
อย่าตีกันเทน
หนูไม่ได้พยายาม
มาตัดไม้ก่อนเร็ว
แต่โดนเต็มที่นะเมื่อกี้
โอ้ยพี่เดน
โดนพี่สอง
ทำไมเข้ามาอยู่ไกลหนูกันเลย
เดินสองรอบแล้ว
เราบอกว่าช่วยตัดไม้กัน
หนูช่วยอยู่ไม่ช่วยเก็บ
เทนตัดไม้ดิ
ตัดอยู่โดนสองรอบไปบ้าเลยมันแกล้งผมเนี่ย
อ้าวไอสัตว์มาวิ่งมาดักหน้ากูเดี๋ยวกูก็หวดไปโดน
ทำกล่องคราฟเลยนะพี่เดน
เออวางไว้ตรงที่โล่ง
เดได้แล้วเก็บ
อืม
อืม
มึงทำมึงคราฟของกันเองนะเซนมึงทำเป็นเปล่า
เป็น
เออ
กากา
โอเคได้ขวานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรไวใช่ไหม
เดี๋ยว เอาชืบอาชืบเอาขวานอาชืบขวาน
หนูไม่
อาชืบหนึ่งอันนี้
หนูทำโคตรไวเลยใช่ไหมล่ะพี่
ปวดแขนละต้องนอนเล่นอย่างงี้ไปตัดไม้ตัดไม้แยกกันไปตัดไม้เอาไม้ให้เยอะที่สุดอะ
เนี่ยหนูตัดได้อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำดาบเอาไปหาแกะหวดตีแกะ
อืม
แล้วจะหาทางกลับบ้านเลยปะเนี่ย
เอ๊ะต้องแบ่งหน้าที่กันก่อน
งั้นผมไปล่าสัตว์
เออไอเทนเวลาสัตว์
หนูหาฟืน
ดูด
ไอเทนไอเทนทำดาบก่อน
หาหาหากล่องคราฟก่อนหายากจุง
หนูหาต้นไม้เอ้ยหนูทำเอ้ยตัดต้นไม้
กล่องคราฟหายากจุง
เฮ้ยกูว่ามึงไม่เหมาะว่ะมึงไอเทนมึงช่วยน้องโดมหาทรัพยากรเนี่ยแหละ
งั้นพี่ดีไปตัดไปข้าม
ไอเทนไอเทนมึงมึงสร้างบ้านไหมหรือว่าไง
อะไรงั้นเป็นหน้าที่
เดี๋ยวกูทำอีดาบก่อน
เดี๋ยวหนูขุดเหมืองก่อนเด้อ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนึ่งนะหนูขอหาของก่อน
โดมไม่ต้องมึงจะรีบทำเหี้ยอะไรเอาชีวิตรอดก่อนนี่โดมมา
เราจะเอาดาบ
โดมฟังกู
หืม หืม
ไอ้ห่าตามมา
ฮะ
นี่มึงเดินไปตีหมูเอาไปหาแกะเก็บ
ไม่มีดาบ
ผมขาพวก
มึงก็ขาสิไอ้ควาย
ไม่มีไม้
ขอทำพวกนะ
ไอสัตว์
ไม่มี
นะ
มึงอย่าเออ
เดี๋ยวหาเดี๋ยว
ไอหมูชั่วนี่นี่นี่
ปึ๊บ ได้ละ
เดี๋ยว
นี่นี่
เดี๋ยวทำมันนี้ก่อนเออ
เดี๋ยวหาแกะด้วย
หมูอยู่ตรงนู้น
ลืมทำของอย่างนึงเนี่ย
เฮ้ยพี่เจออะไรวะ
พี่เดียมกดเดินสองครั้งอ่ะ
อะไรวะเนี่ยอ๋อน้ำ
มันจะวิ่งเร็วนะ
รู้กูรู้แล้ว ไอ้จึ๊บจึ๊บนี่ต
พี่ดิมถ้าเจอหญ้าหาตีหญ้ามาด้วยเลยเราจะเอามาทำอันนี้ฟาร์มเอาไว้
ี
เผื่อเลี้ยงวัวเอา
อ่าโอเค
ดอหมูที่ไหน้
โอ นเดี๋ยวนะ
หญ้าเต็มเลย
ไปหาแกะทำไมน้ำแม่งสีงี้ปะ
ไปทุกคน
โอ้ย โอ้ไม่น่าลง ลงมาเสียเลือดสองหัวใจ
ไอ้แยกย้ายกันไปหา ไปหาแกะ
หนูไปหา หนูไปหาทรัพยากรก่อนเด้อ
ผมผมมีหน้าที่
กูเจอหมูเป็นฝูงเลยกูตีแม่งให้ตายอืมอืมอืม
สร้างที่พักก่อนนะ
ใครจะเอาไม้มั่งหนูมีไม้เก้าสิบสี่อัน
ไม่ต้องเขามีกันหมดทุกคนหรอก
เดี๋ยวขอไปคราฟไอ้อันนี้ก่อนทานก่อน
เอ้ยยะ เอ้ยยะ
เฮ้ยไม่ได้เนี่ย
หมูหมูจ๋า
ด่าพ่อผมอีก
พี่พี่เทน มาเอาที่ขุดจากหนูนี่
หมู หมูนี่ไงหมู
เดี๋ยวไปหาอันนี้
เดี๋ยววาร์ปกลับไปบ้านดีกว่ามันวาร์ปไม่ได้หรอกกู
เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อนนะนึง
โอเคเราก็เดินมาถึงบ้านแล้ว
นี่อีกอันนี้วันนึงขอขุดอุโมงค์ก่อนขอขุดอันนี้ก่อน
มึงยังไม่ต้องขุดอ่ะมึงทำบ้านก่อนโดมช่วยไอเทนทำบ้านที่ทำบ้าน
ก็ทำอยู่เนี่ย
ทำบ้านใต้ดินอ่ะเดี๋ยวเอ้ยกูเจอวัวกูขอไปเยิบ
เนี่ยพี่เทนทำอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปบวกวัวก่อนยูเฮ้ยเจ้าวัว
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปหาหินทำเตาก่อนถ้าพี่เทนเจอหินพี่เทนก็ขุดแล้วกัน
เออ นี่ไอไอวัวโอ้กูได้เนื้อเต็มเลยตอนนี้มีเรามีอาหารแดกแล้วตอนเย็นทำเตาด้วย
ก็เจออยู่ก็ใกล้จะเจออยู่ จะไม่ดังหัว
ก็พยายามหาจุดที่จะขุดดิน
โดม พี่เจออยู่ไงพี่
เออเฮ้ยกูเจอแกะแล้ว
มา
อืม
ตัวเดียวทำไมวิ่งไม่ได้วะเป็นไรวะ อ๋อแม่ง
กดนั่งอยู่
หิวกูไม่ได้กดนั่งด้วยกูหิว
อ่าหนูก็หิวแล้วเนี่ยเอ้ยยังไม่หิวยังไม่หิว
หนูหิวอยู่ครึ่ง
พี่วิ่งเยอะไงหิว
ได้ไม้เอ้ยได้หินมากี่อัน
อืม
เดี๋ยว
ปวดแขนเลย
เดี๋ยวขอขุดไอ้อันนี้ขอขุดไอ้กล่องคราฟก่อน
เดี๋ยวนะกูเจอแกะหนึ่งตัวอ้าวไม่แกะแม่งตีไม่ได้วะ
ตอนนี้ขอขยายบ้าน
แกะชาวร็อกก็เนี่ย
ตีวัวก็ได้มั้ง
อย่างนี้มันต้อง
นี่ขยายบ้านกับหาทรัพยากรไปด้วยเลยเนี่ย
อย่างนี้มันต้องโอ้ยโอ้ยใจเย็นละฮ่า ทำไมแกะตีไม่ตายวะ
อ้าวโดมนี่
มันเป็นแกะผีสิงแน่ๆเลยเฮีย
เอ้ยแล้วกล่องคราฟไปไหนวะเนี่ย
แล้วกูแดกก่อนหิวเฮ้ยแกะชาวร็อกไก่ ไก่จอมโหด
เฮ้ยกองทัพใครทุบอ่ะ
พี่เองจะทุบไปใส่ไว้ในบ้าน
ทำไมพี่กินไม่ได้วะ
ทำไฟยังอ่ะ
อย่างนี้ยังกินไม่ได้เราไม่ย่างต้องย่างก่อน
ไม่รู้มันมันปกติมันกดกินได้
เตา
ท่านโดมกล่อง
เฮ้ยพี่หลุดปะวะ
กล่องคราฟไปไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไม
อยู่ในบ้าน
พี่หลุดแน่เลยเนี่ย
แล้วตีไอ้
เออได้ละแกะตายไม่ได้หลุดนี่ว่ากูนึกว่ากูหลุด
อีกตัวหนึ่ง โดม
อืม
เจอแกะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ช่วยหากล่องคราฟหน่อยได้ไหม
เอ้ย
ทำอ่ะแล้วเวลเลเวลมันมันบินรอบตัวกูเลยเนี่ย
แล้วก็ดูก็ลองซูมเอ้ยแกะอีกตัว
อ่ะเออเอออะไรผ่านมาผ่านมา
เนี่ยเห็นยัง
เอ้ยไอ้แกะ
เข้ามา
เจอแล้ว
ชั่ว
ในบ้าน
ไอ้แกะชั่วนี่
ช่วย วันนี้น้องโดนเดี๋ยวพี่ขอทำของก่อน
ใครมีไม้มั่ง
เออใครตีกูวะ หรือกูโดนอะไรเนี่ยอ๋อหิวจนจะตายแล้วโอ้กลับบ้านกลับบ้านวิ่งไม่ได้เลย
พี่เดมรีบกลับมาเร็วเร็วเร็ว
ทำไมพี่กดกินแล้วมันไปตีวะ
ขอสร้างประตู
เอ้า ทำไมพี่กดเอามีอะไรไหมพี่กินไหม
สร้างประตูเรียบร้อย
มี
กูอยู่กูกลับบ้านแล้วโดมมึงเดินไปหาใครนะ
นะอ้าว
เร็วพี่หัวใจพี่ลดเรื่อยๆแล้วจะตายแล้ว
นี่ พี่เดมมาจากหนู
มึงก็รีบมาดิกูจะตายแล้วเนี่ย เร็วกดเททิ้งมา
เดี๋ยว เฮ้ย
เร็วดิ
กำลังกำลังเอ้าเอาไป
ขอทำไม้ขีดไฟก่อนแล้วกัน
อะไรเนี่ย
เนื้อกินไปเถอะยังไงก็กินได้ ไม่ติดสเต็ป
กูกดแดกไม่ได้เออได้แล้ว งับ
ไอพี่เทน
งับ
ไอพี่เทนทำไฟเลย
งับ
ทำแล้ว
งับเย่ เกือบตาย
พี่เดมรีบเข้าบ้านเร็วรีบเข้าเอา
เฮ้ยแมงมุมพี่เจอแมงมุม
ปักปัก
คิวแมงมุมก่อน
ปักไฟ
นี่เจอแมงมุมอยู่บนหลังคาบ้านโอ้ซอมบี้ด้วยมา
ทำไมพี่เทนไม่ปัก
สโมกสโมก
ปักแล้ว
มาเลย กูจะฆ่ามึง ทำไมแม่งตีไม่ตายวะโอ้โหโอ้แม่ง
สโมกกี้อ่ะพี่เด
กูหลุด เข้าบ้านเข้าบ้าน
สโมกกี้อ่ะพี่เดย่าย่าจ้าจ้า โดมผู้บู
เจ้าเสียผู้เสียสละ
จูจู
เชิญอยู่คนเดียว
จู
โอ้ยบ้านโคตรกว้างเลยอยู่กันสามคน
เย่ ได้เลเวลหนึ่ง
ทำไมบ้านมึงกว้างจังเลย
มาเร็วขอเรากำลังเรากำลังจะขุดอยู่เนี่ย
อืม
สามสี่ห้า
ก็เดี๋ยวกำลังจะทำเราอยู่สมๆกันไปก่อนดิ มีขนแกะกี่อันน่ะพี่เดม
สามอัน
เฮ้ยพี่เผาอะไรนะเอาเอาคืน
เผาเลย
ฮะ
เดี๋ยวหนูดูนอกบ้านก่อน
กูจะเผา
เฮ้ย
อันนี้ห้องผมนะที่ผมพูดในห้องผมนะ
พี่เดมออกนอกบ้านไปตอนเช้ารับรองเจอตี
ทำไม
สลามอยู่ข้างนอก
ไม่รู้กูคือชาวล็อกไม่เชื่อหันมาดู
ฮะ
ไหนโดมดูชาวล็อกดิโดมโยกหัวชาวล็อก
เฮ้ย มี
เฮ้ยแล้วทำไมโดมเห็นที่ตัวพี่ไหมดูที่ตัวพี่ดิ
ทำไม
ไม่ที่จอพี่มันเป็นเลเวลบินไปบินมาวะ
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นนะ
เนี่ย
หนู
ว้าว ชาวล็อก
พี่ดีมเลเวลอะไรแล้วอ่ะ
ฮัง
เลเวลสองแล้วเหรอ
เออ
โอ้ขนาดหนูอ่ะไปบู๊มาเมื่อกี้ ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย
เออเทนขุดดิโอ้โหมึง
นี่
ในห้องผม
โดมนักบู
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ห้อง ขุดดิมึงไม่ขุดวะ
แยกกันเลย
แป๊บนึง
แยกกันเลยคนละห้อง
กำลัง
มึงปิดไปเลยไม่ต้องแยกมึงขุดให้กูก่อนกูขี้เกียจตาม โอ้ย
จะกดอะไร
นี่ เรายังทำเตียงไม่ได้เลยถ้าเราทำเตียงไม่ได้ก็แย่ดิ
ไม่เป็นไร
ต้องทำเตียงให้ได้แล้วเราก็ค่อยตัดคลิป มันต้องใช้อะไรบ้างวะ
ขนแกะ
เขาเกะมา
ขนแกะสามไม้สาม โอเค
แต่ถ้ารวมกันก็
กูคราฟก่อน
ก็ขนแกะเก้าไม้เก้า ถ้ารวมกันนะ
เอาแม่งให้หมดเลย ทำแล้วก็อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เนื้อสุกแล้ว กูแดก
ใครใครเผาไว้
พี่เนี่ยแหละ
แบ่งคนอื่นด้วย
ทำเตาก่อน
มีไม่ได้ โอ้ยติดเนื้อ ติดเนื้อพิษ ใครก็ได้
เอ้ย ไม่ใช่ทำเตาดิเผา
เฮ้ย
เอาถ่าน แล้วกูจะทำอะไรวะเนี่ยลืม
ทำไมหนูได้ยินเสียงแปลกๆ
อ๋อ จะทำเตียง
อือหือ
ต้องเอาอะไร
เสียงแบบนี้ชัดเลย ขอไปอยู่กับพี่เทนดีกว่า
ไอเย เยลลี่เบบี้
สลามบอลโอ้ยขอโทษขอโทษครับพี่เทน
พี่เปิดออกนอกบ้านแล้ว
หนูขอโทษ
เสียงจากไหนวะ
สลาม
อะไรมันคืออะไรวะ
สลามมันอยู่ข้างนอก
สลามเป็นไงวะ
ไหนวะ
เคยวุ้นนั่นแหละ
ไหนวะ
อ๋อ ไอ้วุ้น
ไป
นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ ตีแม่งเลย มึงคิดเจ๋งเหรอ มึงเจ๋งเหรอ มา มา
เจ๋งจริง
มา ตาย โอ้โห วุ้นกากว่ะ
อุ้ย เชี่ยเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยแต่มันเยอะนะ
โอ้โห บานตะโกกเลย
ตอนจะกตัวเล็กๆอ่ะ
เออเออ
นี่พี่ดิมรีบเก็บสลาม
เออ
เฮ้ยมันมันเข้าไปในห้องผมเลยนะ
บอล พี่ดิมเก็บสลามบอลเร็ว
อืม
เราจะได้เอาไปทำเชือกเราจะได้ลากวัวลากควายได้
พี่ได้เม็ด พี่ได้อะไรไม่รู้ก้อน
นู่นสลามตรงนู้นอีกสลาม
พี่ได้วงกลมวงกลมสี่ลูก
นั่นแหละเอามาทำเป็นเชือกได้
เหี้ยปวดแขนว่ะ
แต่หนูไม่รู้นะว่าทำยังไง
โอ้ยปวดแขน เล่นในโทรศัพท์ก็ ปวดแขนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ห้องอะไรเนี่ย ยาว
ให้ในห้องผมไม่ใช่ไง
โอ้ย ตอนนี้เรายังทำเตียงไม่ได้เลย
แล้ว โอ้ยไปนึง
โห ทำไงดีนั่นก็ นั้นคืนนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม